ต่อจากคู่นี้จะเป็นคู่มวยหญิงแล้วนะครับ
อ้าวแบตหมดแบตหมด
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอาดู เชิญนักสู้ครับ
ต่อจากคู่มวยหญิงก็จะเป็นมวยหญิงนะครับผม
ครับ เราอยู่กับ Mr. Fight ออนทัวร์จังหวัดภูเก็ตนะครับขอบคุณสถานที่นะครับโรงแรมอียองป่าตองนะครับด้านขวามือครับชื่ออะไรครับ ด้านซ้ายมือครับ ครับผมเราจะสู้กันด้วยกติกามวยไทยนะครับในเวลา3 นาทีนะครับ น้ำใจนักกีฬานะครับอยากทำอะไรทำนะครับ นักสู้เข้ามุมครับ พร้อมนะครับพร้อมนะครับ ชก มวยซ้ายกับมวยขวา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรมันจะกล้าทำกับสองอย่างนี้
อ้าว
ลั่นแม่งเลย
ต้องชิงจังหวะนะครับระหว่างมวยซ้าย
โอ้ย
ขวาไป
ไอ้นี่มีของชั่ว
ขวาไป โอ้ย
เตะ เตะรู้จักเฮ้ยเพื่อนบอกเตะหน้าเลย
ยังไม่รู้จัก
ถอยเลยเตะหน้าเลย
อ้าวขวาไป
โอ้ย
เอาหัวโอ้ยหมัดเดียว โอ้ย ใจเย็นเดี๋ยวเริ่มโดนดิจิตอลแล้ว แล้วพร้อมแล้วมา เอาซ้ายว่าไง ขวารออยู่ รอนานไปแล้ว เอาเลยเอาเลย เอา โอ้ยบวกไป เอาบวกมีลมแน่เอา บวกไปแล้ว เอา ตุ๊บตุ๊บตับตับนั่น
อันนี้มาจากแก๊งไทยบ้างเนี่ย มาจากทีมไหนกันบ้างของคนนี้
เอากองเชียร์ขอเสียงเลยเร็วทีมงานเร็ว
เฮ้ยเราบอก
อันนี้ไม่ต้องตามเยอะนะโดนเฉียวโดนเฉียว
โดนไหนวะ
มาพร้อมนะครับพร้อมนะชก อีกนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยมีเสียงผู้หญิงลงมาเธอสู้เขา
สู้เขาซ้ายมาแล้ว เอา ทีบซ้ายยันไว้นะครับ พยักหน้าเลยพยักหน้า เอาคนที่ไหนแล้ว ไม่เลยเอา มาตรงกลางอีกทีครับกดดันกัน เอากองเชียร์แล้วเจ็บกองเชียร์แล้วมาแล้วชกครับ
เข้าไปอย่างนั้น
เอาแยกแยก เอาส่งครับทีนึง ไม่โดนยังไม่โดน ขอเต็มๆสักทีนึงเอาสิเอาสิ เอาก่อนเลยตี เดี๋ยวแยก หก เอาเลยเอาเลยเอาเลย แยกกอดกันพอดีนะครับจบอย่างมิตรภาพนะครับคนภูเก็ตด้วยกันนะครับดูแลกันนะครับทั้งคู่ดูแลกัน
วันนี้มีเปิด walk in 10 คู่นะครับผมใครอยาก
ยอดครับสุดยอด
walk in